โอเค สวัสดีครับคุณหมอ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่อง IPR กันนะครับ อันนี้มีคุณหมอถามว่าเวลาที่มันขึ้นเป็นบวก 0.3 แบบนี้นะครับ สีฟ้าๆเนี่ยแปลว่าอะไร คือ ClinCheck ตัวนี้เป็น ClinCheck ของการ refinement นะครับทีนี้เวลาที่คุณหมอเขียน prescription ของ refinement เนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งถามว่าเราทำ IPR ไปแล้วเท่าไหร่ในแต่ละช่องเนอะ มันจะมี choice ประมาณว่า IPR ตามที่ระบุใน ClinCheck เลยนะครับอีกข้อหนึ่งจะบอกว่าไม่ได้ IPR เลย และอีกข้อหนึ่งจะเป็นขึ้นเป็นไดอะแกรมฟันมาแล้วให้เราใส่แต่ละช่องลงไป เวลาที่คุณหมอทำในชีวิตจริงส่วนใหญ่เราจะเลือกข้อสุดท้ายเสมอเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามักจะไม่ได้ IPR ตาม ClinCheck 100%เพราะมันมีพวก extra correction แฝงอยู่คุณหมอนึกออกไหมเรามักจะมี IPR ตามตัวเลขที่เราตั้งไว้ในใจ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับใน ClinCheck เพราะ ClinCheck นั้นมัน extra correction ไปแล้วนะครับ ผมมักจะเลือกข้อสุดท้าย ซึ่งในเคสเนี้ยผมได้ทำ IPR ไปแล้วนะครับ ระหว่าง C33 ถึง 43 เนี่ย ช่องละ 0.3 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราก็จะทำเพิ่มลงไปในแผ่นเนี้ยสิ่งที่เราทำเพิ่มเนี่ยคืออีก 0.2 นะครับ 5 ช่อง ถ้าเราทำเพิ่มเยอะกว่านี้ ระบบมันจะฟ้องคุณหมอดูนะอันนี้คือมันไม่ยอมให้เราบวกเกินกว่านี้เลยนะ แต่ว่าผมอนุญาตให้มันเป็น non recommended ได้นะ แล้วผมบวกเพิ่มเข้าไป ปึ้ง มันจะกลายเป็นสีแดงเห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเลขเดิมรวมกับตัวเลขใหม่ แล้วเกิน 0.5 ระบบมันจะเตือน เพราะว่าเหมือนพารามิเตอร์ของ invisalign ในระบบของเขาอะครับ คือเขาเซตไว้ที่ IPR ต้องไม่เกิน 0.5 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าอย่างที่คุณหมอทราบก็คือ ผมว่าเรายึด evidence ของ Sheridan ดีกว่านะ มันสามารถทำ IPR ที่เกินกว่า 0.5 ได้นะครับ คือกติกาปัจจุบันของ Sheridan ก็คือทุก contact 1 มิล ยกเว้นฟันหน้าล่าง K9 to K9 ได้ช่องละ 0.75 นะครับ